Sound หรือเสียง ลองนึกสภาพเล่นเกมโดยไม่มีเสียง Sound Effect หรือเสียงเพลงดูสิครับ มันจะเงียบเหงาแค่ไหนกันเชียว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้เสียงใน Roblox Studio กัน สิ่งแรกที่เราจะทำนะครับคือการอัปโหลดเสียงเข้ามาในเกมของเรานั่นเอง ให้ทุกคนไปที่แท็บ View กดคำว่า Asset Manager จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมา หน้าต่างนี้นะครับ คือของทั้งหมดที่เรา Import ออกมาจากนอก Roblox เข้ามาในเกมเรานะครับผมจะโชว์อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย มีทั้งรูปพวกโมเดลอะไรต่างๆ แล้วก็เสียงอยู่ในนี้ด้วย ก็ให้กดปุ่มนี้นะครับผม Bulk Import สมมุติว่าผมอยากที่จะอัปโหลดเสียงนี้นะครับผม ลองเปิดดูก่อนนะ เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็กด Open แล้วก็กด Confirm ไป ตรงนี้ก็จะโชว์เสียงที่เราได้เพิ่มเข้ามานะครับผม ให้เรากดคลิกขวาแล้วก็กด Copy ไอ ดี to Clipboard จะเป็นการ Copy ไอ ดี เสียงที่เราสร้างขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราเพิ่ม Object เสียงขึ้นมา Sound จากนั้นก็เปิดแท็บ Property นะครับผม Property ของ Sound นะครับ จะมี Property ที่มีชื่อว่า Sound ไอ ดี ก็คือ ไอ ดี เสียงที่เราต้องการจะให้มันเล่นนั่นเอง แล้วก็กดวางลงไป แล้วลองกดเล่นดู เห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ เสียงของเราเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้ปกติแล้วนะครับผม Property ที่มีชื่อว่า Playing เนี่ยก็จะเป็น Property ที่ควบคุมว่าเสียงกำลังเล่นอยู่หรือเปล่านะครับผม ก็กดติ๊กไป แล้วก็จะมีอีก Property หนึ่งที่จะทำให้เสียงเนี่ยเล่นวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คือ Loop นั่นเอง ก็กดติ๊กไปเหมือนกัน Playback Speed ก็คือความเร็วการเล่นของเสียงนะครับผม ถ้าเราลองกดปรับเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วกดเล่นดู เสียงก็จะเล่นช้าลงนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าลองกด play เนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงทุกทิศทางแบบนี้นะครับผม เราจะมาทำให้เสียงมีแหล่งกำเนิดกันนะครับผม โดยการสร้าง part ขึ้นมาหนึ่ง part จากนั้นนะครับ เอาเสียงใส่เข้าไปในนี้ property ที่มีชื่อว่า roll off max distance นะครับ จะเป็น property ที่ควบคุมว่าเสียงเนี่ยจะเดินทางได้ไกลแค่ไหน ตอนนี้นะครับมันอยู่ที่ หมื่น นะครับผม ถ้าลองปรับเป็น ห้าสิบ ดู ถ้าเราเข้าใกล้เนี่ยเสียงมันก็จะดังนะครับผม และถ้าผมเดินออกมาห่างเรื่อยๆ ผมก็จะไม่ได้ยินเสียงเลยนั่นเอง กลับกันนะครับ property ที่มีชื่อว่า roll off min distance จะเป็น property ที่ควบคุมว่าเสียงเนี่ยจะเริ่มหายไปในระยะเท่าไหร่ ตอนนี้ก็จะเป็นระยะที่ สิบ นะครับผม volume จะเป็น property ที่ควบคุมความดังของเสียงนะครับผม ลองปรับเป็น ศูนย์จุดห้า ดู จะสังเกตได้ว่าเสียงเนี่ยก็จะดังน้อยกว่ารอบที่แล้วนะครับผม ถ้าลองปรับเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า แล้วก็ปรับ playback speed กลับมาที่ หนึ่ง อ่า ก็จะเบาลงกว่าเดิมนะครับ ทีนี้เรามาลองสร้าง tool ที่จะเล่นเสียงตอนเรากดคลิกกัน ผมก็จะเริ่มด้วยการสร้าง tool ขึ้นมาหนึ่งอย่าง แล้วก็ใส่ด้ามจับให้มัน ตั้งชื่อเป็น handle แล้วก็นำเสียงใส่เข้าไปใน handle จากนั้นนะครับ ใน tool ผมจะสร้าง local script ขึ้นมา ตั้งว่า tool เท่ากับ script dot parent จากนั้นก็ใช้ event tool dot activate ต่อกับฟังก์ชัน วิธีการเล่นเสียงนะครับผม เราก็ต้องกล่าวถึง object เสียงของเราก่อน ผมก็จะเพิ่ม sound เท่ากับ script dot parent ก็คือตัว tool ของเรา dot handle เพราะว่าเสียงเนี่ยอยู่ใน handle นะครับผม ก็พิมพ์ไปว่า handle dot sound เราก็จะได้ object เสียงออกมาแล้วนะครับผม ก็จะมี event หลายอย่างให้เราใช้นะครับผม จะเป็นตอน end จะทำงานก็ต่อเมื่อเสียงเนี่ยเล่นเสร็จนะครับ pause ก็คือจะทำงานก็ต่อเมื่อเรา pause เสียงไว้ด้วยฟังก์ชัน pause นะครับ ก็คือการหยุดเสียงเอาไว้นั่นเอง resume ก็คือจะทำงานก็ต่อเมื่อเราหยุดเสียงแล้วก็ใช้ฟังก์ชัน resume ต่อจากจุดที่เสียงหยุดนะครับ ถ้าเราอยากจะเล่นเสียงเนี่ย เราก็ใช้ฟังก์ชัน sound column play แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะปิดลูปของเสียงไว้ก่อน ลองกดเล่นดู จากนั้นหยิบ tool ขึ้นมา ลองกดคลิกนะครับผม เราก็จะได้ยินเสียงแล้ว แต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เนี่ย script ที่เล่นเสียงเนี่ยมันอยู่ใน local script นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนมันให้กลายเป็น server script เพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้ยินเสียงด้วย เราก็ copy script มา เท่านี้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเหมือนเราแล้วนะครับผม Roblox นะครับผมได้อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ที่จะทำให้เราสามารถปรับเอฟเฟกต์เสียงของเราได้นะครับผม โดยการเพิ่มเอฟเฟกต์ก็เอฟเฟกต์เข้ามา ก็จะมีเอฟเฟกต์หลายเอฟเฟกต์เลยนะครับผม มี Echo Reverb เปลี่ยนโทนเสียง แล้วก็เสียงแตกนะครับ ผมจะลองใส่เสียงแตกดู กดเล่นดู ปรับไป ศูนย์จุดห้า ก่อนครับ ดังขึ้น อ่า จะเห็นได้ว่าเสียงมันแตกขึ้นนะครับผม เราสามารถที่จะเพิ่มความแตกของเสียงได้อ้อใส่ reverb ดีกว่านะครับผม เอฟเฟกต์ไม่ไม่น่าเล่นเลย นี่ก็จะเป็น reverb นะครับผม แต่ละอย่างเนี่ยเราก็ปรับได้นะครับผม เราก็ต้องมีความรู้เรื่องเสียงอยู่บ้างครับ เพื่อที่จะมาปรับให้ได้เราสิ่งที่เราต้องการ ถ้าเราอยากเพิ่มเพลงเนี่ยใน Toolbox ของ Roblox นะครับ ก็มีเพลงแล้วก็เป็น Audio ที่ Roblox ให้มาเยอะอยู่พอสมควรนะครับผม เราก็สามารถที่จะมาหาได้ตรงนี้เลย ผมจะลองใส่เพลงนี้นะครับผม ก็กด Copy Asset ไอ ดี หรือไม่ก็กด Insert เข้ามา ก็จะได้เสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้ามาแทนที่ เปลี่ยนชื่อเป็น Sound นะครับผม เพราะว่าใน script เนี่ย เราหา Object ที่มีชื่อว่า Sound กดเล่นดู ถือ Tool แล้วก็กดคลิก นี่ก็จะเป็นความรู้คร่าวๆในการใช้เสียงใน Roblox Studio นะครับผม ลองไปเล่นกันเอาเองได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ